แม่ขออะไรหน่อยสักอย่างได้ไหม อีกไม่นานแม่ก็ตายแล้ว แม่รู้ว่าแม่ทำไม่ดีกับหนอนหลายอย่าง แม่ขอโทษนะหนอนนะ แม่ขอโทษจริงๆ อโหสิกรรมให้แม่ได้ไหมหนอน นะ ใจแม่ไหว้แม่ก็ยอม
แม่
แม่ไหว้ละ
แม่ แม่แม่เอาแม่
แม่ กลับมาอยู่กับแม่นะ กลับมาอยู่กับแม่ ให้แม่ได้ตายโดยที่เห็นหน้าหนอน แม่รักหนอนนะหนอน ลูกรัก กลับมาอยู่กับแม่เถอะ มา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 แม่ช่วยถือมา โอ้ยหอบอะไรเยอะแยะเลย นี่ แม่ทำกับข้าวทั้งหมดเอาไว้รอหนอนคนเดียวเลยนะเห็นไหมของโปรดที่หนอนชอบตั้งแต่เด็กๆเลย ฝีมือแม่ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
แม่ยังไม่สบายอยู่ แม่จะทำกับข้าวให้เหนื่อยทำไม
ไม่เป็นไรหรอก แม่อยากทำให้หนอนอะ ทาน มา นี่ ตอนเด็กๆกันหนอนชอบมากนะ มาทานกัน อะ ทำไมไม่ทานอะลูก แม่รู้นะ หนอนไม่เชื่อใจแม่ใช่ไหม แม่ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะหนอน ทานเถอะนะหนอน นะ แม่ไม่วางยาหนอนอีกแล้ว เชื่อใจแม่เถอะ แม่รู้ แม่มันชั่วแม่มันเลวแม่มันผิด เคยวางยาหนอน ขอร้องได้ไหมลูก เชื่อใจแม่อีกสักครั้ง แม่อยากได้ความเชื่อใจของหนอนกลับคืนมานะลูกนะ ถ้าหนอนไม่เชื่อใจแม่ แม่ทานให้หนอนดูก็ได้นะ คราวนี้หนอนจะทานได้หรือยังคะลูก
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำ